ในร่างกายจิตใจของเราทุกด้านทุกทุกสิ่งทุกอย่างนี่จะไม่มีอะไรเหนือธรรมเลย จะไม่มีอะไรเด่นยิ่งกว่าธรรมเลย พูดถึงเรื่องคุณค่ามีธรรมเท่านั้นสิ่งเหล่านี้ไม่มีคุณค่าอะไรเลยขาดตายไปเมื่อไหร่ไม่สำคัญหนักถ้าลงได้ใจกับธรรมมันทำถึงกันเถอะเป็นอย่างนั้น อันยังบอกว่า ธรรมเป็นเป็นธรรมชาติที่เหนือโลกเหนือโลกเหนืออย่างนั้นเอง ถ้าใจกับธรรมได้เข้าถึงกันแล้วเป็นอย่างนั้นเหนือจริงๆไม่มีอะไรเสียดาย ไม่มีอะไรสงสัย หมดในโลกนี้มันสงสัยสงสัยนี่ก็คือว่า เรื่องความสงสัยมันมี เรื่องความสงสัยความไม่แน่ใจความหลอกลวงความต้มตุ๋นก็คืออาธรรมที่มัน แทรกอยู่ภายในจิตใจของเราเองนั่นแหละมันทำให้คนรวนเด ถ้าลงทำได้แทรกเข้าไปแทรกเข้าไปจนกระทั่งเต็มที่แล้วก็อย่างว่าแล้ว เป็นตายร้ายดีแล้ว ไม่ห่วงอะไรแล้ว หมดปัญหาโดยประการทั้งปวง อย่างที่พระอานนท์ท่าน วิ่งสกัดช้างนาลาคีริง ที่นายขมังธนู ได้รับสั่งจากพระเทวทัตให้ปล่อยช้าง มาทำลายพระพุทธเจ้า พระอานนท์วิ่งสกัดปุ๊บเลย แต่สมมติว่าช้างมาพระอานนท์ก็ต้อง เอาหัวรองรับเลยจ้ะนะ ต้องพระอานนท์ตายแล้วช้างมันถึงจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าได้ นั่นแหละเพราะ พระอานนท์นั้นเป็นพระอริยบุคคลขั้นพระโสดาเพียงเท่านั้นนะ ก็ถึงขนาดนั้นแล้วนั่นแหละอำนาจของธรรมไปอย่างนั้น พระอานนท์ไม่ได้คำนึงนั้นนั่นไม่ได้คำนึงมันไม่ได้เสี่ยงทายไม่ได้ หา การพินิจพิจารณาว่า ทางไหนหนักทางไหนเบาระหว่างพระพุทธเจ้ากับชีวิตของของพระอานนท์นะ ไม่ได้วินิจฉัยเลย เป็นสิ่งที่แน่เลยเพราะช้างเขาปล่อยช้างวิ่งเข้ามาแล้วพระอานนท์วิ่งสกัดปุ๊บเลย คือว่ามันลงใจอยู่โดยหลักธรรมชาติแล้ว ว่าพระพุทธเจ้าคืออะไรเหนือทุกอย่างของพระอานนท์พูดง่ายๆนะ เหนือชีวิตจิตใจทุกอย่างของพระอานนท์เหนือหมดเพราะฉะนั้นที่พระอานนท์จึงกล้าวิ่งสกัดได้ ถ้าสมมติว่าตายก็พระพระอานนท์ตายแล้วช้างมาผ่านเข้ามาหาพระพุทธเจ้าได้นะท่านจะผ่านมานะ ถ้าพระอานนท์ยังไม่ตายยังผ่านไม่ได้พูดง่ายๆนี่แหละธรรมเป็นอย่างนั้น นะจึงว่าประเสริฐประเสริฐ โลกุตตรธรรมโลกุตตรธรรมแปลว่าธรรมเหนือโลก ธรรมเหนือโลกเป็นอย่างนั้น นี่ที่พักที่อยู่เป็นยังไงพอพอได้พักได้แล้วกันแล้วอยู่อยู่ยังไงล่ะ พักหลังไหน
ป้าอ้วนค่ะ
เหรอ
เจ้าค่ะ
แล้วกี่คนอยู่นั่นด้วยกัน
อยู่ด้วยกันได้เจ้าค่ะ
ฮะ
อยู่ด้วยกันได้
สี่เหรอ
ห้า
ห้าเหรอ อืม แล้วแล้ว มีเอ่อมีหมอนมีเสื่อมีอะไรไหมล่ะ
เรียบร้อยเจ้าค่ะ
ถ้าไม่มีให้มาติดต่อทางนี้พวกเสื่อพวกหมอนนะ
เจ้าค่ะ
ดี หลังนั้นก็ใหญ่พอสมควรนะ ไม่ไม่ทราบว่าใครอยู่ทางไหนทางไหนบ้างนะ มันมากต่อมากเวลามากมากจริงๆ คนนั่นก็มาคนนี้ก็มาแล้วบวกกันเข้าเลยมาก เราก็เลยไม่ทราบว่าเยอะ ว่าใครอยู่หลังไหนต่อหลังไหนนะ ก็มาเจอตรงนี้ตอนเช้านี่ มาถึงวันนี้ก็ดูยังจะมาอีกนั่น
หลวงพ่อคะฉันมาเมื่อเช้านี้ค่ะยังไม่มีที่พักเลย
เหรอ ชื่อว่าไงล่ะ
ชื่อลำพูนกับชื่อสมัย
อ๋อชื่อลำพูนกับ อ่ามาจากอ่า แปดริ้วเหลือที่พูดเมื่อเช้านี่นะ อ่าหมอกลับไปแล้วเหลือไปทำงาน อืมแล้วนี่จะทำไงพระ แล้วที่ตะวันออกโน่นมีกี่คน เหรอ โอ้ทางนั้นก็ควรจะให้ทางนี้พักด้วยดีนะ เพราะเวลามันคับมันคับจริงๆถ้าถ้างั้นก็ไม่ต้องนั่นแหละให้พักกับหลังนี้ ได้แล้วนะ เพราะมันที่อื่นก็ดูมันจะแน่นไปหมดแล้ว ดีจริงพระมาพระก็จะมามาสิ้นท่าอยู่ให้เราเห็นอยู่นี่เราก็ไม่อยากเห็นคนสิ้นท่าอีกนี่ที่เดียวนี้ เลยเอาละไม่ต้องมาให้สิ้นท่าแล้ว กริ่งอันนี้มันกริ่งสิ้นท่านี่ มามาแล้วว่าไงว่าไง ไอ้ปั้งมึงมาแล้วนั่นไอ้ปั้งนั่นน่ะ ไอ้ปั้ง เมื่อวานนี่ขบขันจะตายนั่นไอ้ปั้ง พวกอะไรมาวันนู้นจังหวัดชัยภูมิมานี่เต็มหมดเลย ค่ำๆนะ พระก็มากโยมก็มากขึ้นมานี้ พอคนมามากก็ได้ยินเสียงสวดอะไรหมาก็วิ่งขึ้นมาพับพับพับมาหมดเลยหมาในวัดเนี่ย ขึ้นมาพอดีเห็นในปั้งมันเดินไปนั้นในปั้งมึงจะไปเยี่ยวเลยย่ามนั่นนั่นมานั่นย่ามพระนั่นนั่นมา เหมือนเต้ากระบอกนะพอไปก็ไปเดินพอก็ใส่ที่เนี่ยกูบอกมึงไม่ให้เยี่ยวต่างหากนำมึงทำไมมึงเยี่ยว มันเยี่ยวตัวย่ามนั่นแหละแต่มึงจะไปเยี่ยวนั่นย่ามพระนั่นนั่นก็ระวังกันนะ มันกำลังเดินนะ มันก็ไปปุ๊บเป้าก็ไปเยี่ยวตรงนั้นเลยบอกตรงที่เราบอกว่าอย่าเยี่ยวนั่นนั่นย่ามพระนะมันก็ไปเยี่ยวตัวย่ามพระนะ โอ้ไอ้ปั้งมานี่นี่ไอ้นี่นั่น มันขบขันจะตายแล้วบอกไม่ให้เยี่ยวไม่เยี่ยวมันเป็นยังไงอย่างเงี้ย แล้วขบขันเมื่อวานพระท่านก็มองดูเฉยแล้วเราก็หัวเราะพระก็หัวเราะ ก็ก็ได้ยินอยู่ด้วยกันนี่บอกว่าปั้งนี่เยอะนี่ย่ามพระนั่นวางอยู่นี่นะว่ามึงมันกำลังเดินมาเนี่ย นี่ย่ามพระนั่นวางอยู่นั่นนะตั้งวางไว้อย่างนี้นะวางอยู่นั่นนะมึงจะไปเยี่ยวนั่นนะเราบอกมัน พองั้นเขาก็ไปนั่นไปตรงนั้นก็ไปเยี่ยวตรงนั้นเลยตรงที่บอกว่าไม่ให้เยี่ยวนะ ทีนี้พระท่านก็นั่งอยู่นั่นท่านก็เลยอดหัวเราะมาได้ มันตรงข้ามบอกว่าไม่ให้เยี่ยวก็ให้เยี่ยวเท่ากับว่าให้เยี่ยวเสีย เออแปลกนะ วันนี้จะมีมากสักหน่อยคน แล้วที่ไหนๆก็ดุมเป็นแน่นๆพอๆกัน วันนี้ก็ไม่พูดมากอะไรนักละธรรมะคดีนะ พากันจำกันแล้วกันปฏิบัติให้ดี ตะกี้นี้ก็พูดถึงเรื่องธรรม ธรรมธรรมโลกุตตรธรรมตะกี้นี้ว่าธรรมเหนือโลกแปลแล้วธรรมเหนือโลก งั้นกรรมฐานแปลแปลเอาง่ายนิดเดียว อันพอพอพูดคำนี้ก็ยังจะทำให้เราได้ นั่นอยู่ มันทางปริยัติท่าน ว่า ฟังเทปของเราก็ฟัง หนังสือของเราก็ก็อ่าน พอเสร็จแล้ว พระผู้ใหญ่นั่นแหละท่านว่า มหาบัวเทศนอกแบบท่านว่า นั่นแหละมหาบัวเทศนอกแบบ <laughs> ขบขันดีแต่ท่านก็ท่านก็ชอบฟังนั่นแหละ ท่านพูดท่านพูดท่านไม่มีเจตนา ยกโทษอะไรเราเนี่ย ท่านพูดตามความรู้สึกหรือตามมันความเป็นจริง คือที่เราเทศส่วนมากไม่ค่อยมีในคัมภีร์ ไม่ค่อยมีในแบบ ทั้งธรรมทั้งกิเลสไม่ค่อยมีในแบบว่างั้นเถอะแต่มันมีในความจริงที่เราก็ไล่กิเลสกิเลสไปไหนไล่เข้ารูทำไม่บอกว่าให้เขารู้แล้วก็เข้า ไม่บอกให้เขาเราไปตีกิเลสในรูแล้วก็เข้าไปตีในรูทำไมเพราะกิเลสมันเข้ารูนี่ตอนเราไม่บอกก็ตามกิเลสมันเข้าได้ทำไมทำเข้ามาได้ไล่ตีกันในในรูเข้าใจไหมนี่แหละที่ว่าเทศนอกแบบ นี่แต่มันไม่นอกความจริงมันในความจริงเข้าใจไหมล่ะ ความจริงคือสิ่งที่รู้อยู่เห็นอยู่แล้วนี่นี่ใครจะไปจดจารึกมันทันล่ะ กิเลสมันออกแต่ลวดลายแต่ละหัวใจหัวใจนี่ใครจะไปจดจารึกให้มันทัน อืมแล้วธรรมะที่ตามแก้กิเลสก็เหมือนกันใครจะไปจดจารึกอยู่แล้วไม่ทันกิเลสนั่นกิเลสวิ่งทำต้องวิ่ง กิเลสยืนทำต้องยืนกิเลสเข้ารูทำต้องต้องเข้ารูกิเลสเข้าถ้ำทำต้องเข้าถ้ำใช่ไหม นั่นต้องเอาอย่างนั้น เพราะงั้นมันจึงไม่จำเป็นจะต้องมีในแบบทุกอันทุกอันมันไม่ทันกันเพราะกิเลสไม่จำเป็นจะต้องมาในแบบมันเป็นพิษด้วยกันทั้งนั้นในแบบนอกแบบมันเป็นพิษทั้งหมด ใครจะไปตามมันทัน ถ้าตามด้วยแบบที่ว่าเอาเอาแบบไปจดไปจดคัมภีร์ไปจดไม่ทัน ต้องเอาความจริง ความจริงจดความจริงจับความจริงฆ่ามัน มันจึงทันต่างความต่างอันต่างจริงกิเลสก็จริงธรรมะก็จริงอยู่ในแบบก็จริงอยู่นอกแบบก็จริงเหมือนกันทั้งสองอย่างนะ ท่านท่าน พระพุทธเจ้าท่านเทศไปอย่างนั้น เรื่องของกิเลสไม่ใช่เล่นๆ เพราะฉะนั้นการเวลาการแปลเนี่ย เราเคยพูดให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังนี่ถ้าไม่ได้เป็นมหาบัวเลย เขาจะว่าให้จนแหลกนะเขาโจมตีนะ อันนี้กีตาหลวงตาบัวเนี่ยตั้งโคตรพ่อโคตรแม่ไม่เคยเรียนหนังสือมันจะให้มันแปลถูกยังไงแปลนั้นคัมภีร์เขาก็จะว่ามันใช่ไหมล่ะ แต่นี่พอว่ามหาแล้วมันขยะแล้วนะก็มันเห็นภูมิกันแล้วลงมหาเนี่ยมันเป็นยังไงภูมิมหา เขาก็มาหาเราก็มาหานี่แล้วหลักเกณฑ์มายังไงมันถึงจะเป็นมหาได้เพียงเท่านี้มันก็ยอม ก็เท่านั้นเองคือไม่มีที่จะจะมาดูถูกเหยียดหยามกันได้ นี่เท่านั้นเองพอหลวงตาบัวอยู่ได้สบายแม้งั้นเขาถูกเขาโจมตีว่าหลวงตาบัวเทศนอกแบบอย่างว่า เวลากิเลสมันมันวิ่งนอกแบบมันไปเหยียบหัวคนไม่ว่านั่นแหละ แบบอยู่คนพวกนี้ก็ดีไม่ค่อยว่าแต่เวลาไล่ตีกิเลสไล่นอกแบบไม่ได้ต้องต้องไล่เขาเราเขาไปในแบบไปตีกิเลสอยู่ในแบบ เข้าใจไหมที่พูดนี่เราพูดสนุกกัน ให้มันเห็นความจริงว่างั้น กิเลสมันมันมันมีอยู่ทุกแห่งทุกหนธรรมะมีทุกแห่งทุกหน มีทุกเม็ดหินเม็ดทรายว่าไง มันขอให้มันทันเอามาใช้ ถ้าเราโง่ก็ ยอมแพ้กิเลสถ้าชนะเอาถ้าถ้าเราฉลาดก็ทันกิเลสเท่านั้นเองมันเป็นไรไป พากันตั้งใจปฏิบัติเอานะ เช่นอย่างความขี้เกียจอย่างนี้นะ เราจะไปคอยดูแต่ในคัมภีร์นะ นี่ตอนตอนคัมภีร์ท่านบอกไว้ไหมนะเวลากินข้าวอิ่มแล้วให้ขี้เกียจภาวนานี่ท่านบอกไว้หรือไม่นะเข้าใจไหมล่ะแต่ในตัวเรามันมีไหมนะนั่นนะเข้าใจ ท่านล่ะคือคัมภีร์ท่านไม่บอกไว้ก็ตามแต่ในตัวของเรามันมีใช่ไหมแล้วจะทำไงจะเอาชำระกิเลสให้ให้ชำระตัวขี้เกียจขี้คร้านเนี่ยเรายังไปหาคัมภีร์อื่นมันก็ไม่ทันมันขี้คร้านที่ตรงไหนขี้เกียจตรงไหนแก้มันตรงนั้นลุกปุ๊บปั๊บไปเดินจงกรมภาวนาหรือไปทำหน้าที่การงานที่นั่นแก้ความขี้เกียจขี้คร้านเข้าใจไหมล่ะไม่จำเป็นจะต้องไปดูคัมภีร์ซะก่อน มันขี้เกียจก็รู้ขึ้นมานี่ แล้วแก้ความขี้เกียจแก้วิธีใดแล้วก็รู้อยู่แล้วแก้ทันทีเลยนั่นไม่จำเป็นจะต้องไปหาดูตำราให้ท่านบอกทุกอย่างให้ท่านเขียนให้ทุกอย่างมันตายผู้เขียนน่ะ จำมันนะ ว่าไงปิงไทย <laughs> เออ มีตะกี้ที่พูดถึงเรื่องแปลอะไรโลกุตระธรรม แปลว่าธรรมเหนือโลก อุตระแปลว่าเหนือ เนี่ยแปลว่าสูง โลกะอุตระนี่เวลาเราแยกศัพท์ออกนั่นเห็นไหมล่ะ โลกะอุตระ โลกะอุตระนี่เป็นสมาสเข้ากันประการหนึ่งหรือจะให้เป็นสนธิก็เข้าเป็นสนธิก็ได้เป็นสมาสก็ได้ แล้วแปลเป็นแยกแปลกันก็ได้ ทำที่ ที่สูงกว่าโลกหรือดำไปทำเป็นแดนที่สูงกว่าโลกอะไรก็ว่าไปได้แต่มันเอาเมื่อเอาความแล้วก็คือว่า ธรรมนั้นสูงกว่าโลกวิเศษกว่าโลกนั่นเองจะเป็นอะไรไป ทำตัวของเราให้มันดี ถ้ากิเลสสูงกว่าธรรมนั้นมันเป็นท่านะ ต้องให้ธรรมสูงกว่ากิเลสเสมอ ความขี้เกียจขี้ค้านความท้อแท้อ่อนแอความมาอำนาจวาสนาน้อย ความไม่มีปัญญาที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ล้วนแล้วตั้งแต่ผลมายาของกิเลสมันกล่อมนะเนี่ย ก้าวไม่ออกนะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะทำให้อ่อนไปหมดเลย พระพุทธเจ้าท่านเกิดมากับ กองมรรคผลนิพพานเหรอนั่นเวลาจะแก้กันนะ พระพุทธเจ้าพระศรีสัทธาราชกุมารท่านประสูติที่แรกท่านประสูติกับอะไร ท่านประสูติกับกองมรรคผลนิพพานเหรอถ้ามันประสูติในท้องแม่เหมือนกันกับเรานี่นะนั่นแก้กันตรงนั้นสิ ท่านแบกคัมภีร์มาด้วยเหรือแต่ก่อนท่านไม่เห็นแบก แล้วทำไมเราถึงว่ามีวาสนาน้อยน่ะพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันยังเป็นศาสดาของเราได้เหตุใดเราเดินตามครูมันจะ จะขัดกันไปกับลูกศิษย์ตถาคตน่ะไม่ขาดว่างั้นสินั่นเรียกว่าแก้พากันเข้าใจนะ มันแก้อย่างนั้นเวลาอุบายของของของกิเลสมันขึ้นอุบายของธรรมต้องไปแก้กันแก้กันให้ทันนี่แหละท่านเราปฏิบัติธรรม ต่อสู้กิเลสต่อสู้อย่างนั้นนะ นั่นถ้าอยู่ในป่าในเขาก็เหมือนกัน เวลาต่อสู้กันมันมีอย่างนั้นนะ ถึงขั้นต่อสู้กันแล้วยังไงถอยไม่ได้นะ ในขั้นที่ปัญญาอ่อนมันก็มี ปัญญาอ่อนกิเลสต้องแข็งฟังสิ กิเลสต้องแก่ถ้าปัญญาอ่อนกิเลสต้องแก่นะ ที่เวลาขยับเข้าไปบ่มเข้าไปบุมดุงเข้าไปบำรุงเข้าไปแล้วสติปัญญาก็จะแก่ขึ้นแก่ขึ้น พอแก่ขึ้นสติปัญญาแก่ก็เพื่อจะทำลายกิเลสนั่นแหละไม่ใช่พยายามทำลายอะไรนี่ พอแก่เข้าไปกับพระนั้นก็อ่อนตัวลงไปอ่อนบอกไล่จะตีมันนะ เนี่ยที่ว่าท่านท่านอยู่ที่ไหนท่านก็ ฟังอรรถฟังธรรมอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนเห็นไหมในประวัติหลวงปู่มั่นที่ท่านที่เขียนไว้นั่น พระมหาเถระ ถามท่านว่าเฮ้ยท่านมั่นไหนท่านอยู่คนเดียวเวลาเกิดความสงสัยในอรรถในธรรมขึ้นท่านจะไปปรึกษาปรารภกับใครล่ะ ทางนั้นท่านก็พูดท่านยกมือขึ้นสาธุอย่างนี้เลยนะ สาธุกับผมไม่ได้ไม่ได้ประมาทไม่ได้โอ้อวดนะ ก็ผมฟังเทศอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีเวลาว่างเลยว่า ท่านคือฟังเทศในหลักธรรมชาติของท่าน แต่ทางนั้นท่านก็เออว่าดีเธอฟังเทศเป็นข้าไม่เป็นท่า ท่านก็เอาดีด้วยกันนะเออเธอฟังเทศดีอ่ะ ข้าไม่เป็นท่าท่านว่านั่น แล้วนี่แหละท่านว่าฟังเทศทั้งกลางวันคืน เทศของผู้จะฆ่ากิเลสผู้สังหารกิเลสเป็นอย่างนั้นนะ คืออุบายวิธีการของผู้จะฆ่ากิเลสผู้สังหารกิเลสมันไม่ได้เหมือนพวกเรานะ จิตจิตดวงนั้นนะเวลามันเป็นขึ้นมาแล้วมันไม่ได้เหมือนจิตดวงเก่านะ มันเป็นจิตใหม่ขึ้นมาทั้งหมดทั้งหมดอุบายใหม่วิธีใหม่เพลงของการฆ่ากิเลสมันใหม่ของมันใหม่ของมันพลิกของมันพลิกมันไม่ว่าจะพลิกทางนี้ไม่ว่าจะพลิกทางนี้ไม่ว่าจะพลิกทางสันทางคมมันเป็นเครื่องเป็นอาวุธฆ่ากิเลสทั้งนั้น เมื่อถึงขั้นมันเป็นแล้ว เมื่อวานนี้ยังได้พูดถึงภาวนามยปัญญาให้ฟังว่าไงนั่นแหละ นี่แหละอุกลอุบาย ศาสตราวุธหรือคลังแห่งแห่งอาวุธสังหารกิเลสมันขึ้นใน ภาวนามยปัญญาขึ้นตรงนั้นขึ้นตรงนั้น พอนี้ได้ขึ้นแล้วอย่างว่าไม่มีอะไรรอละทีนี้ แน่เวทแน่เลยแน่แน่ความแน่นอนแน่ที่สุด ว่าจะต้องบรรลุธรรมหรือต้องถึงความสิ้นสุดแห่งทุกข์ในไม่ช้านี้ในไม่ช้านี้มันบอกอยู่ในตัวของมันเสร็จไม่ไม่มีใครถามไม่มีใครไม่มี อ่าคือไม่มีใครมาถามหรือไม่ไม่มีใครมาบอกก็ตาม มันหากเป็นเครื่องทราบเพราะเป็นความแน่ใจตัวเองในสติปัญญา ความสามารถของตัวเองเครื่องมือทุกสิ่งทุกอย่างภายในตัวของเราอันเป็นเครื่องสังหารกิเลสของเราพร้อมแล้วพร้อมแล้ว นะ พอถึงขั้นมันพร้อมมันพร้อมอย่างนั้น เห็นทีนี้เวลาอยู่ที่ไหน ยืนเดินนั่งนอนเป็นแต่เพียงอาการอันหนึ่งเท่านั้นนะส่วนจิตนั้นไม่ได้มีอิริยาบถ มันจะหมุนรอบตัวมันอยู่ตลอดเวลา ถ้าสติขั้นนี้สติปัญญาขั้นนี้ได้เกิดที่เรียกว่าภาวนามยปัญญาได้เกิดแล้วจะเป็นอย่างนั้นจะไม่เหมือนอะไรทั้งนั้นอันนี้เราจะไปศึกษาจากใครไม่ได้นะ เรียนก็เรียนเถอะไปไปเรียนที่ไหนก็มาเรียนมาเถอะจะจะไม่พบไม่เห็น หลักวิชาประเภทนี้ซึ่งเป็นหลักวิชาฆ่ากิเลสโดยตรงนี้เลย เนี่ยพระพุทธเจ้าท่าน ท่านฆ่ากิเลสด้วยหลักวิชานี้ พระสาวกอรหันต์ท่านฆ่ากิเลสด้วยหลักวิชานี้ ด้วยสติปัญญาอันนี้พูดง่ายๆนะ อันนี้จึงเรียกว่าเป็นสติปัญญาที่ฆ่ากิเลสโดยตรงไม่มีอ้อมคำว่าอ้อมไม่มีตรงเลยตรง อย่างว่าสุตตมยปัญญาก็ไหลอ้อมเข้ามา ปัญญาเกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังก็ไหลอ้อมเข้ามาหานี้ หา ภาวนามยปัญญา จินตามยปัญญาการคิดอ่านไตร่ตรองธรรมดาของคนเรา ก็มันก็ไหลอ้อมเข้ามานี่ไหลอ้อมเข้ามาหานี่ก็มา ภาวนามยปัญญาซึ่งเป็นธรรมโลกใหญ่นี่ รวมเป็นที่รวมของน้ำอยู่ที่นี่ นี่เป็นที่รวมของสติปัญญาทั้งหลายรวมอยู่ที่นี่ แล้วค่อยไหลเข้ามาไหลเข้ามาแล้วมาสุดท้ายก็เลยเข้าอยู่ในจุดเดียวหมด เป็นภาวนามยปัญญาล้วนๆจึงไม่มีคำว่ายืนว่าเดินว่านั่งว่านอนแล้วถึงจะทำงานในอิริยาบถนั้นๆไม่มี หมุนอยู่แม้ที่สุดเช่นอย่างเราจะพูดภาษา ฆราวาสเราก็บอกรับทานอาหารอยู่เนี่ย ถ้าพูดภาษาบ้านนอกว่ากำลังกินข้าวอยู่ <laughs> เข้าใจไหมถ้าพูดถึงภาษาของพระแล้วว่ากำลังฉันอาหารอยู่ก็ตามนะ อันนี้จะไม่เกี่ยวข้องเลยกับกับการขบการฉันแต่จะฟัดกันกับกิเลสอยู่ตลอดเวลาในขณะนั้น ไม่ได้สนใจกับอาหาร จะหมุนกับกิเลสที่สู้กิเลสตัวใดที่ยังไม่เสร็จไม่สิ้นที่ยังไม่แล้วยังไม่ขาดจากกันไม่สิ้นปัญหาแล้วจะต้องอยู่ที่นั่น สติกับปัญญาจะทำงานอยู่ที่นั่นหมุนติ้วติ้วติ้วตลอดเวลา นั่นแหละที่ที่ว่าไม่มีอิริยาบถ หลับเท่านั้น เป็นเวลาที่หยุดนะ มีเวลาหลับอย่างเดียวเท่านั้น พอตื่นขึ้นมาแล้วมือกับงานนี่มันถึงกันแล้วนะ เนี่ยที่ว่ากิเลสประเภทนี้กับปัญญาประเภทนี้ที่ต่อสู้กันยังไม่เสร็จแล้วมันหลับไปก่อนเนี่ยพอตื่นขึ้นมาภาพมันจะถึงกันแล้ว ถึงกันแล้วถึงแล้วไม่ต้องบอก คือไม่ต้องบังคับนอกจากรั้งเอาไว้ คือมันเลยเถิด เวลามันเลยเถิดมีนะ คือถ้าเพราะเพราะอะไรถึงมีได้เพราะทางนี้ไม่มีคำว่าถอยแล้วนั่นฟังสิ ต้องชนะอย่างเดียว ไม่ชนะก็ตายเท่านั้นนะ เมื่อมันถึงขนาดนั้นแล้วมันจะไปถอยได้ยังไงนี่แหละท่านว่าต้องในล้างเอาไว้คือล้างขึ้นมาต้องมายับยั้งก่อนให้เข้าสู่สมาธิคือความสงบใจเพื่อเป็นกำลัง ของปัญญา ของจิตที่จะก้าวทางด้านปัญญาเพราะการพิจารณาทางด้านปัญญาก็เรียกว่าเป็นการทำงานซึ่งทำให้เกิดความลำบากเช่นเดียวกับการทำงานทางกาย ในการพักก็เหมือนกับเราพักผ่อนร่างกายของเรา นอนหลับก็ดีรับทานอาหารก็ดีเป็นการพักร่างกายเพื่อกำลังสำหรับงานในการต่อไปนะ อันนี้เวลาพักก็พักอย่างนั้น ให้พักในสมาธิเพื่อเย็น พอพักในสมาธิจิตมีความร่มเย็นในสมาธิแล้วพอปล่อยภาพนี่มันจะพุ่งเลยที่นี่นะ แล้วมีดมีดเล่มนี้แหละเล่มที่เราเคยฟันนี่แหละ ไม้ท่อนนั้นแหละท่อนที่เราเคยฟันนั่นแหละคนคนนั้นแหละคนที่เคยฟันนั่นแหละไปฟันไม้ท่อนนั้น ด้วยที่หินก็รับแล้วเราก็มีกำลังวังชาแล้วขาดไปทันทีทันใด มันผิดกับแต่ก่อนที่ใส่กันตุ๊บตุ๊บไม่ทราบว่าทางสันลงทางข้างลงทางคมลงตุ๊บตับตุ๊บตับนี่เวลามันจุลมุนมากๆมัน มันถึงขนาดนั้นสติปัญญา แต่มันไม่ถอยไง จนกระทั่งให้มาพักแล้วก่อนแล้วมารับหินหนึ่ง พักผ่อนนอนหลับหรือพักผ่อนในสมาธิเท่ากับ เสริมกำลังมันแล้วถอยออกไป ทีนี้พอปล่อยภาพนี่ก็ใส่พุ่งเลยขาดสะบั้นกันเลย ที่ว่าไม้ท่อนนั่นแหละมีดเล่มนั่นแหละมันคมแล้วนี่ คนก็มีกำลังแล้วฟันก็ขาดไปเลยนั่นมันต่างอย่างนั้น นี่พูดถึงเรื่องสติปัญญา เราไม่เคยได้ยินแต่ก่อนเห็นตั้งแต่ในตำรา ท่านบอกภาวนาปัญญาสาม ปัญญาสามประเภทนั่นนะ สุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญา เราพอคาดได้แต่สุตตมยปัญญากับจินตามยปัญญาแต่ภาวนามยปัญญานี้เราคาดไม่ได้ ถ้าคาดได้แม้แต่พระเองครูบาอาจารย์เองบางองค์ยังพูดได้นี่ว่าจะไปหานั่งรับหูรับตากันอยู่ทำไมวะมาช่วยกันทำงานนี่ว่า เหมือนกับว่านั่งรับหูรับตานั้นจะเป็นคนสิ้นท่าไปการลืมตาจนตาแหกตาแห้งมันจึงเป็นเป็นเป็นปราชญ์เป็นจอมปราชญ์ไปดูสิความคิดของคนมันผิดถึงขนาดนั้น อืมจะนั่งจะจะยืนจะเดินก็ตามจะหลับตาลืมตาก็ตามเถอะลงสติปัญญาได้ทำงานแล้วกิเลสตายได้ทั้งนั้นนั่นถึงเป็นเรื่องของธรรมถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าถ้าไม่ได้ภาวนาก็แสดงขายภูมิเจ้าของหมายเห็นแล้วสิ นั่งหลับตาทำไมนั่นคือขายภูมิเจ้าของแล้วนั่น ว่าไงกิเลสนั่งหลับตาหรือนั่งลืมตามันฆ่าคนได้ทั้งนั้นเลย แล้วปัจสติปัญญามีนั่งหลับตาลืมตาฆ่ากิเลสไม่ได้มีหรือนะทำทำพระเจ้าเคยฆ่ามานานแต่นานแล้วนะ นั่นบางอย่างอย่างมึงมาอย่างมึงมาจบเก่งแต่เนี่ยนะเอาละพ่อเนาะ บางนี่พอจบแล้วเอาละ ใหญ่พ่อนี่นะ มึงอย่ามายุ่งนะบักตั้งโอ้ เอาละไปมึงว่านมึงเยอะจะย่างเขาติบักนี่บักเยอะจะย่างเขาว่าน เยอะจะย่างพาว่านเนี่ย ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จานโทปนาระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลังอะไรที่ นั่นนะบอกปังปังอะไรกันนะ มันมาหมู่บ้านนี่แหละตัวนี้แหละตัวมันมาเยี่ยวสิ ย่านพระโยหันว่านเนี่ยมันนี่แหละ นี่อาจารย์เพ่งรู้จักท่านไหมล่ะนั่นอาจารย์เพ่งวัดถ้ำกลองเพลน่ะรู้จักไหมเหรอเออ ผมวัดถ้ำกลองเพล เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พูดมากแล้วมีกำลังจะลุกแล้วเนี่ย เหนื่อย สามสี่ห้าวันเรื่องใหม่ให้พูด ทั้ง ทั้งวันทั้งวัน แล้วไม่จำเป็นก็ต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ คนมาเกี่ยวข้องทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้ายันค่ำวันก่อนวันเสาร์นั่นเลย ตั้งแต่เช้ายันค่ำยันค่ำตั้งแต่หลายวันแล้ว นี่เวลาเราจะตายจริงเราก็เลย ออกไปหาเขาดู ทดลองตัวอย่างเสียงดูเขาจะว่าไงวะ นี่ ไปทำท่านะเราก็ทำท่านี่พากันมาอะไรนักหนามามีความมุ่งหมายอะไรแล้วว่าที่ว่า
ค่ะหนูขอหนังสือ
เขาบอกว่าเขามาชมบารมี เพราะว่าเพราะว่าเขามาเขามาขอชมบารมี
ค่ะหนูขอหนังสือ
คนกำลังจะตายนี่หรือคนมีบารมี นั่งตั้งแต่เมื่อเช้าจนกระทั่งบัดนี้มันกำลังจะตายแล้วนี่หรือคนมีบารมีแล้ว เขาก็มองหน้า เนอะเราหาวายใส่นี่แหละหาวายใส่
ขอหนังสือสักเล่มหนึ่ง
อะไร เราไปติดต่อกับพระนู้นที่ทำมีก็มีทางนู้น อืมเราอยู่ไหนล่ะ
ค่ะหนังสืออยู่ตลอดไหม
นั่นแล้วไปนู่น
หลวงพ่อคะ หลวงพ่อคะอยู่ตรงนี้